ครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งนะครับที่ ผมได้ ฟังข่าวของพระ ในช่วงนี้หลายๆข่าวนะครับ ก็จะเห็น ในส่วนที่ โดยเฉพาะปฐมปราชิกนะครับนะที่ว่าพระ ไปมีอะไรกับสีกาเนี่ยซึ่งตามพระวินัยแล้วก็ขาดจากความเป็นพระนะครับอันนี้ก็ถือว่าพระก็ต้องรับโทษตามพระธรรมวินัยแล้วเมื่อขาดจากความเป็นพระก็มาบวชไม่ได้แล้วก็ ความนับถือนะครับความศรัทธาเลื่อมใสอะไรที่ญาติโยมมีก็หายไปในพริบตาหมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในชีวิตของพระแต่คู่กรณีนะครับก็คือผู้หญิงหรือสีกา ที่มายุ่งเกี่ยวกับพระนะครับ กลับไม่ต้องรับผิดอะไรเลยไม่ต้องรับโทษอะไรเลยอันนี้ในความเห็นผมก็น่าจะต้องมีบทกำหนดโทษบ้างนะครับนะซึ่งอาจจะเป็นโทษทางอาญาก็ได้แต่ไม่ต้องให้ถึงกับประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตแต่ควรที่จะมีบทกำหนดโทษบ้างเพื่อจะช่วยกันนะครับช่วยกันในการที่ จะไม่มาซ้ำเติมหรือมา ทำให้เกิดความเสื่อมเสียได้เพราะถ้ามีบทกำหนดโทษไว้เนี่ยผู้ที่จะเข้ามา ทำให้พระสงฆ์ ต้องถูกพิฆาตโดยนารีเนี่ยก็จะเกิดความตระหนักว่าไอ้นี้เป็นความผิดในทางอาญาด้วยนะครับนะผมก็คิดว่าอาจจะบัญญัติไว้ ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ก็ได้หรือบัญญัติไว้ในกฎหมายที่กำลังร่างกันอยู่ก็คือการอุปถัมภ์คุ้มครองพระพุทธศาสนาเนี่ยนะตอนนี้ เห็น ยังร่างนะครับยังไม่ออกมายังไม่ได้ประกาศในราชกิจจานะครับอันนี้ก็น่าจะมีบัญญัติในส่วนนี้ไว้ว่านะถ้า มีเจตนาหรือจงใจนะครับจะเป็นผู้ชายก็ได้ครับนะผู้ใดนะไม่ต้องใช้คำว่าผู้หญิงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะผู้ชายกับผู้ชายผู้หญิงกับผู้หญิงอะไรแล้วแต่นะครับผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยนะถ้าเจตนาจงใจ นะแล้วก็รู้นะรู้ว่า บุคคลที่เรา จะไปมีอะไรด้วยมีเพศสัมพันธ์ด้วยนี้เป็นพระสงฆ์นะเป็นพระสงฆ์แล้วก็มีเจตนาจงใจที่จะไปกระทำแบบนั้นเนี่ยครับก็ให้ได้รับโทษนะอาจจะ โทษจำคุกนะ ไม่เกิน1 ปีนะปรับไม่เกิน 10,000 บาทหรือว่าจำคุกไม่เกิน2 ปีปรับไม่เกิน 40,000 บาทหรือจำคุกไม่เกิน3 ปีปรับไม่เกิน 60,000 บาทอะไรแล้วแต่นะครับอันนี้เป็นความเห็นของผมนะครับก็จะช่วยยับยั้งได้เยอะพอสมควรนะครับถ้าดูเป็นในข่าวนะครับนะดูในข่าวเนี้ยก็คือรู้อยู่แล้วว่าเป็นพระเป็นหลวงพี่นะครับแต่ไม่ใช่ว่าพระจะไม่ผิดนะพระเองก็ต้องว่ากันไปตามข้อเท็จจริงแต่ผู้ที่รู้แล้วก็จงใจที่จะทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยครับก็น่าจะมีการกำหนดโทษไว้ด้วยเพื่อเป็นการช่วยกันในการ ดูแลอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาองค์กรวัดวาอารามนะครับ ในฐานะที่พระพุทธเจ้าได้ฝากพระพุทธศาสนาไว้กับ พุทธบริษัททั้งสี่นะครับ ก็คือภิกษุ ภิกษุณี อุบาสก และอุบาสิกา เราก็จะต้องช่วยกันนะครับ ในการที่จะรักษาสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ ศาสนาพุทธเนี่ยเป็นศาสนาที่ มีเหตุผลนะครับ เป็นศาสนาแห่งปัญญา เป็นศาสนาที่ไม่มีศาสนาอื่นใดในโลกนะครับ ที่จะมีหลักการนะ โดยเฉพาะนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกนะครับ อัลเบิร์ต ไอน์สไตน์เนี่ยก็ได้กล่าวถึงศาสนานะครับว่า ท่านมองไม่เห็นเลยที่จะมีศาสนาไหนที่จะอยู่ได้ในยุควิทยาศาสตร์นะครับ ท่านมองว่าศาสนาที่มีเหตุผลเท่านั้นนะที่มีเหตุผลแล้วก็เป็นศาสนาที่ทนต่อการพิสูจน์ และมองไม่เห็นว่าศาสนาไหนจะดีเท่ากับพระพุทธศาสนานะครับ อันนี้ก็คือเป็น คำกล่าวของอัลเบิร์ต ไอน์สไตน์นะครับ เรานี้เกิดใน พระพุทธศาสนานะครับ เป็นคนไทยมีศาสนาพุทธเป็นเมืองพุทธ เราก็ต้องร่วมกันรักษาพระพุทธศาสนาไว้ในฐานะองค์กรวัดวาอารามก็แล้วแต่นะครับ โดย อาจจะต้องอาศัยกฎหมายกระบวนการนะที่จะมาทำให้มันเป็นรูปธรรม เพื่อที่จะปิดกั้นช่องโหว่นะครับ อุดรูรั่วเหล่านั้นนะเราจะได้มีหลวงพี่ที่เทศเก่งๆนะครับ <laughs> หลวงพี่ที่เข้าถึงใจวัยรุ่น แล้วก็เอาธรรมะไปสอนนะครับ ฟังแล้วก็รู้สึกปลื้มนะครับ รู้สึกเกิดศรัทธาประสาทะแต่อยู่มาวันหนึ่งหลวงพี่ก็ต้องมีอันเป็นไป อันนี้ไม่ได้บอกว่าหลวงพี่ไม่ผิดนะครับ หลวงพี่เองก็ยังเป็นมนุษย์ปุถุชนแล้วยังเป็นวัยรุ่นนะแต่ถ้าเรามีกระบวนการมีหลักการ มีวิธีคุ้มครองที่ดี ก็อาจจะรักษา หลวงพี่รักษาพระสงฆ์ที่มีชื่อเสียงให้เป็นกำลังสำคัญเป็นด่านหน้าของพระพุทธศาสนาต่อไปได้ ครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพนะครับยังไงก็ให้พ้น ไปจนเป็นโรคประจำถิ่นนะครับ อย่าไปติดเสียก่อนนะครับ โอเคนะครับ ขอให้มีความสุขทุกท่านครับผม